This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.
โอ้พี่น้อง ปลา ช่อน อย่าง ตัวไซส์ใหญ่ครับผม
And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Will I slowly lose my mind?
ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้ปลาดำปลากันอีกแล้วครับพี่น้อง ก็จะมาคุยปลากันพี่น้องมันอยู่ในหมายในคลองครับ วันนี้ก็พี่ต้อย100 เมตรกับพี่แม็กซ์กิเรามาก่อนแล้วครับพี่น้องมาคุยก่อนแล้วครับ ตอนเช้าก็มาพร้อมกันนะครับผมเดี๋ยวผมกลับบ้านมากินข้าวก่อน แต่เอาอุปกรณ์มาด้วยครับพี่น้อง นู่นครับผม กำลังคุยอยู่นู่นครับพี่น้อง อยู่นู่นนะครับผม ลงไปดูนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับผม เราทำการ คุยปลามาปล่อยแล้วครับผม จุดนี้ครับผม ไม่รู้ว่าพอจะมีปลายิงกันบ้างไหมครับผม ขอให้มี
ปลาบ่มีครับ มีแต่ผ้า
ปลากริดบ้างนะครับพี่น้อง ยิงแต่ปลากดเนี่ยกินกัน จะเป็นปลากดอยู่แล้วครับผม
ว่าตัวนี้กันไม่ได้เลยเนอะ
<laughs> เมื่อวานไปโยนปลาสงเง็กไม่ได้ตัว
เนี่ยที่แหมมาตอน
นี่ครับผมไม้ก็
เรียบร้อยเลย
น้ำไม่ลึกครับผมมาแต่บ้านผมน้ำก็ ไม่ลึกมากครับผมไม่เกิน2 เมตรครับผมน้ำ มีนานาท่านหนึ่งบอกว่ามีปลากระสูบใส่เป็นกิโล 4-5 ตัวแล้วครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ในปลานี่ไหมครับผม ต้องลุ้นนะครับผม ถ้ามีก็น่าจะโดดออกจากตะไคร่วนนะเพราะว่าตะไคร่วนมันต่ำเกินไปครับ สวัสดีในน้ำครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้ก็ลงมาในน้ำแล้วครับผมน้ำเย็นหน่อยครับผม
แล้วบ๊อบแล้วครบแล้ว
นี่ครับผม
โอ้ย
ปลาตีว่าครับไม่รู้จะมีปลาไหมครับพี่น้องน่าจะมีอยู่ครับ
ดูบาลักนู้นนะน้อง
เดี๋ยวก่อนบักไม่แต่เดี๋ยว โอ้เย็น
เย็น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 
หน่วยทำความสะอาดลำกลองนะครับพี่น้อง ไม่ได้มีเงินเดือนกับเขานะครับ แต่ไม่ฟรีๆนะครับพี่น้อง <laughs>
เราก็ไม่ให้ครับ
พัฒนา ให้สายน้ำนะครับผมให้น้ำได้ไหลสะดวก แต่ว่าไม่มีเงินเดือนกับเขานะครับผมทำฟรีๆนะครับ ถ้าไม่มีปลาไม่ทำนะครับพี่น้อง <laughs> นู่นเลยครับผมวังนี้กว้างหน่อยครับผม ต้องล้อมตาไก่ไว้นะถ้าไม่ล้อมปลามันจะวิ่งมาในนี้ในที่ลึกนะครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวขอไปแต่งอวนก่อนนะครับเพื่อปลามันจะวิ่งหนีหมดนะครับ
จัดจักมองว่าแต่พ่อใหญ่
โอเคครับพี่น้องเรามาดำดูกันครับผมว่าจะมีกระสูบที่เขาว่าไหมครับผม หรือว่าจะมีบองหลาหรือว่างูเหลือมครับพี่น้อง <laughs> มีปลาไหมครับผม ดำดูกันครับพี่น้อง หรือว่าจะไม่มีเลยครับ ตายเบิร์ดดีกว่า กระตุก กระตุก เฮ้ย จับเลย ติงครับพี่น้องไอ้ติงหัวเปียกหัวเปียกครับพี่น้องจัดการสั่งงานโดยพรานต้อยดอยเม็ดครับพี่น้อง
เลยว่าไงเรื่อง
<laughs> เดี๋ยวไม่มีกี่มือ นี่ครับพี่น้อง
ว้าว
โอ
ปลานิ่เหมือนเรือกูปลานู่อย่างไร
ปลานิลครับผม
กู ปลานิ่
<laughs> ว่าแล้วหน้าตามเปลกๆกันเดี๋ยว ไว้ยิงหลงจับเด็กไปตึ้ง
นั่นแหละว่าเห็นเอาเดี๋ยวกูพลาดมึงไงนะ
โอ้ เย็น ยิงแล้วครับพี่น้องปลาต่อย100 เมตรเรายิงปลาขดแล้วครับผม อย่างบูรึมเลยครับผมตัวใหญ่ครับผม ผมได้แค่ปลาเกล็ด2ตัวครับ ไม่ได้โซโล่ปลากดเลยครับ มาครับ ลุยกันต่อครับพี่น้อง ในที่สุด ผมได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับพี่น้อง
สายเหรอ
ปลาช่อนครับผม
เป็นไป ไม่ใช่ไง
เดี๋ยวต้องก้าว
เก้าตัวเต็มกี่กันเลย
กดตัวกัน
มันอะไรที่เราจะเก็บกันเนี่ย
ไม่จ่ายกดตัวกัน ตัวนู้นยิงเข้ากลางตัวกัน เล่ตากันดิ เฮ้ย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  นี่เรามาจุ่มเรื่องนี้ น่าจะเป็นปลากระสงครับพี่น้อง ดูกันหน่อยครับผม
ตัวนี้อยากเราเนี่ยตัวไม่รู้
นี่ โอ้ โหใหญ่ครับผม จันใจอีกแล้วครับพี่น้อง
เด็กเอาได้อ่ะ
อ๋อรู้ไหมโอ้โหใหญ่ครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดปลาต้อยร้อยเมตรจริงๆครับพี่น้อง ว่าต้องไป
รู้ว่า
อีกแล้วครับพี่น้องต้อย100 เมตรเรายิงอีกแล้วครับผมปลากดอีกแล้วครับโอ้โหมันยิงหมดครับพี่น้องผมยังไม่ได้ตัวครับผม <laughs> โดนเดี๋ยวต้อย100 เมตรครับผม เรายิงกับปลากริดครับพี่น้องเปล่าด้วย ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับผมน้ำเย็นเกินครับผมตอนนี้เปลี่ยน มือต่างหากแล้วครับผมเปลี่ยนมือปืนพี่แม็กซ์สุดกีโดแล้วครับผม ลงมาถึงก็ยิงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นมาปิงไกวครับผม จัดมา โอ้โห ตั้นสีไปขโมยปลามาแล้วครับผม <laughs> ดุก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  ปลาครับ <laughs> ปลาดุกครับผม <laughs> จะปลามาปิงครับผม
อะไรมาปิง
<laughs> ตันจีนวลครับผม จีนวลไปขโมยปลาเคยมาแล้วเนี่ย
ด้วย
<laughs> โดนคดีนะเราอ่ะ
ว่าเรากูกัน
<laughs> นี่มันจะปิ้งปลาดุกครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ปลาดุกครับผมย่างไฟครับผม ตัวไซส์ใหญ่ครับผม นี่แน่
เฮ้ยมันหลอกมากนะเนี่ยนายหลอก
สุกแล้วครับผมปลาดุกครับผม ปลาดุกย่างครับพี่น้อง นู่นครับผมพี่ต้อยร้อยเม็ดเรากับพี่แม็กจุดกีดยัง ลงต่อครับผมส่วนฝั่งโน้นก็ย่างมะพร้าวครับผม ส่วนผมก็ขึ้นมากินแล้วครับผม นี่ครับผมปลาดุก หอมชื่นใจครับพี่น้อง
เดี๋ยวมาคุยต่อที่เด่น ยัง
โอ้โหโอ้ย รอครับพี่น้อง เอาไว้ กลางยังมีอีกเยอะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะลงมาต่อครับผมมาย่างปลามากินอะไร ลงมาต่อ
อย่างร่วงเลยน้องเงินแต่เอายึดว่าตรงนี้คิดแต่จะดี
เดี๋ยวก็กินปลาดุกก่อนครับพี่น้อง พวกข้าวจริงนะปลาตัวอะไรไหมเนอะ เรียบร้อยปลาอะไรครับปลาโต้ยิงไม่ได้ครับติดปลาอะไรครับพี่น้อง <laughs> โอ้ โห เดี๋ยวราดไม่ใช่ข้าว หลงจ้าหลงจ้า ยิ่งเพื่อกันด้านล่างหลวง กันได้ หายแล้ว จังเย็บจังเย็บหลกจับ โอ้ เนาะ
ส่วนตัวนะ
โอ้ยตรง
โอ้ที่จะได้กันใหญ่
โอ้ย
จริง
โอ้
กูใหญ่จนใจ
โอ้ยยะตบติดตรงเลยครับ โอ้โห
กูยังกินน้ำตัว
สุดยอดครับพี่น้อง ใหญ่บุรุมนะครับผมปลากระสงก็จนใจครับ
12โดยบังเอิญครับ นี่เราได้ตกใจเดี๋ยวนี้อยู่ดิ
ไอ้ยิงไงตัวนั้นโอ้จับมันหน้าตานิ่นได้ไหม
นั่นมาตัวเบลอเยอะ
เยอะนะ
เล่เด็กยิงไงตัวนะ
เนี่ยยกไปที่กิโลเลย นี่ครับพี่น้อง
ที่รู้เย็บที่รู้ได้ไปยังไงพี่ได้พี่ป้ามาพี่
4-5 โลได้ครับ กดปลาตั้งนั้นครับพี่น้องวันนี้ กลับนี่โอ้โหเป็นต่อกว่ามือเลยครับพี่น้อง ไอ้นี่เราอะไรเอามาเกี่ยงหลกจับมันเลยดิ เด้ อย่าไปเย็ดว่าจับมา
โรตาโรง
เอ้ย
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 เย็นมากครับ เย็ด
ได้ตัวนั้นจับนะไอ้กดกี่ตัว
มัน อย่างร่องตัวเลยก็ร่องตัวนี่อะไรกูยิง
โอ้จอนจ่อยนี่เนาะ เนี่ยเดี๋ยวตรงเก้าเนี่ยยิงเก้ากดตัวนี่ไหนกล้องละ
เอ้ยมาว่ากูแล้ว มันอยู่มันเพลง โน่ที่มันยิงหนีนี่
5 โลได้
รู้ได้
5 โลได้
ไม่ได้ดีผมบ่ได้
ประมาณ5 โลครับพี่น้อง
ได้ได้ได้
มาจีคนครับยิงกัน1 วันครับผม
ได้ได้ไม่ยังกินติ้ม
เดินทางกลับบ้านครับพี่น้องกลับไปกินข้าวก่อนครับผมคืนนี้มาใหม่ครับผม น้ำมันก้นแล้วครับพี่น้องไม่รู้เด็กเล่นน้ำหรือว่าจางลงเล่นน้ำ
มึงอะไรมึง
มาในกำเรียกการก็น้ำใจมาจะน้ำมันใจก็มาเก็บอวนลบ ไป เดินแล้ว
ไปต่างไหนเดินนี่ไปนี่ไปต่างมึนนู่นอันไปต่างริมนู่น ขึ้นเอาเรา
โอเคครับพี่น้องเดินทางกลับบ้านก่อนครับผม
ต่างยัง
ได้ประมาณ5 กิโลครับผม ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับพี่น้อง แต่น้ำมันก้นจะก่อนนะครับผมปลายังมีอีกเยอะครับผม
น้ำคุณตลอดไอ้อย่างนี้เฮ้ย
นี่ครับพี่น้องกลับมาถึงบ้านแล้วครับผม
ตายแล้วอย่างนี้บอกกดนวดอย่างปลาเรือเลยเยอะ
ได้เยอะอยู่ครับผมได้กุดแก้กี่ตัววะ2 ตัวครับพี่น้อง
ต้องตัวกด
แต่นี่ไงยังไง
กับดุกนี่ครับผมดุก2 ตัวเอาย่างไป1 ตัวแล้วครับผม ปลากระทิง2 ตัวครับพี่น้อง
โจรตัวตัวร้อยขึ้นนะนี่
ส่วนนั้นก็เป็นปลาจ้อนครับพี่น้องปลากระสงครับพี่น้อง
มัน กดได้อย่างจนอย่างเลย
ไซส์ใหญ่ๆตรงนั้นครับผม
จนใจเลี้ยงปลาโลอยู่เลยเหรอ
นี่ครับผม ปลาลูกสับนะครับผมเขาเรียกปลาหมออะไรไม่รู้ว่าภาษากลางครับผมแต่บ้านผมเรียกลูกสับ นี่ปลานิล1 ตัวด้วย
เชื่อโจรไปกองเงินไปนะ
อย่างเรื่องเนี่ยผมเดาไม่ได้หนามก้อน
ไม่ถึง5 กิโลครับพี่น้อง 4กิโลกว่าครับผมเกือบ5กิโลครับพี่น้อง
ไอ้คือลองบนนะใช่ไหม เรากำเลย
ยังมีอีกเยอะครับพี่น้องปลาแต่ว่าจะ
ไปหลายเลย
กลางคืนจะไปใหม่ครับผม
กูไปจะเริ่มจมมึงกูไปแหล่ตีรักกอบไม้มึงรับก่อน
เนี่ยขอแบ่งปลาก่อนครับพี่น้อง มาแบ่งครับผมไปกัน4คนครับผมคนละมือครับผม แบ่งกันผมจนคนละตัว2ตัวผมส่วนลูกสับก็คนละ4-5ตัวครับพี่น้อง นี่ครับผมนี่เป็นลูกปลาซ่ากับปลากระสูบ เป็นปลากดกับ ปลาดุก
จังไปได้
ปลาซ่าปลาซ่าปลาจ่าใต้ปลาซ่านี่ครับปลากระสงปลาจนใจครับพี่น้อง
ตายเลย
โอเคครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปกันไปเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องพรานไลท์ด้วยครับพี่น้อง กลับบ้านแล้วครับผมเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ